ล่อเลยเป่าคุยหล่อเลย
ชอบ ชอบไหมครับ
ชอบครับผมเอาอีกไหมครับคุย เป่าเอาอีกสักเพลงไหมครับ
พอแล้วไหมล่ะ เป่าทั้งคอนเสิร์ตเลยไหมล่ะ
ตอนแรกก็จะให้เป่าทั้งคอนเสิร์ตพอดีมา4คนนะครับผม
ครับ
ครับ
ผมก็เป่าขลุ่ยไม่เป็น พี่กันเป่าเป็นคนเดียวอ่ะจริงๆแล้ววันนี้เรามีหลากหลายแนว
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับ
มามอบความสุขให้กับทุกคนนะฮะ
เมื่อสักครู่เป็นแนวแบบว่าเป็นเมดเล่เพราะๆซึ้งๆไปแล้ว
ใช่ ครับผม
ต่อไปเป็นแนวไหนครับตั้ม
จะเป็นแบบว่ามีเดียมให้ทุกคนได้โยกย้ายกัน
มีเดียมบ้าง
อ่
บ้าง
แล้วก็ไปพบปะทุกๆคนบ้าง
า ใช
ใช่ค่ะ
ใช่
เมื่อ่กี้ใครที่บอกว่า
มีหลายๆท่านที่อยากจะถ่ายรูป
ใช่
เออ
ครับ
อืม
นะครับผมเดี๋ยวลงไปหาแล้วก็ไปถ่ายรูปด้วยกันนะครับผม
ตั้งกล้องไว้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้
มือถือกดแอปเอาไว้เลย
พี่พนักงานเสิร์ฟเดินมา
ยังไง
ค่ะ
20-30 คนเดินรัวเข้ามาเอ้ยพี่กันร้องเพลงผิดหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่
กูกันเข้ามาผมตกใจ
เขามาเสิ
ไม่ใช่
เขามาเสิร์ฟนะฮะนี่เสิร์ฟอะไรฮะต่อไป
ร์ฟเขามาเสิร์ฟ เป็นเมนูอะไรครับเมนู
ตอนนี้เป็น
เป็นเมนูอะไรฮะ
เป็นออเดิร์ฟอย่างเงี้ยครับ
เอาเมื่อ
ออเดิร์ฟก่อน
เป็น main
กี้ออเดิร์ฟเหรอฮะ
ยังไม่มาใช่ไหมครับผม
course อย่างเงี้ยครับ
เอานะฮะ
รออาหารสักครู่นะครับตอนนี้กำลังค่อยๆทยอยมา
ฮะ
ใช่ค่ะ
หิวหรือยังจะแบ่งผมกินเหรอฮะหรือไง
ตั้มคะไม่เอาค่ะ
ครับผม
ระหว่างที่รออาหารก็จะมีเพลงเพราะบ้างไม่เพราะบ้างจากพวกิเราไป
ช ลๆสบายๆ
เพราะสิคะคุณเราตั้งใจมาในวันนี้
ต้องชี้อย่างนี้อาจจะมีเพลงเพราะบ้างไม่เพราะบ้าง
เพร
เดี๋ยว
นะฮะ
าะแห
นะครับ
แต่ว่าเมื่อกี้เราร้องแบบเดี่ยวๆไงคราวนี้
ม ใช
ครับ
มาเป็นคู่ๆบ้าง
่
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะมีกลุ่มๆมีเซอร์ไพรส์ด้วยวันนี้
อ๋อมีอะไรต้องติดตามสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผมคู่แรก
ครับ อ่ะ
ผมร้องกับพี่กันก่อนดีกว่า
อ่
ได
ดีครับ
า
ผม้ร้องกับพี่กันก่อนเดี๋ยวลงไปทักทายดูถ้าท่านไหน
เดี๋ยวตามพี่แก้มไป
ครับผม
ต้องการที่จะฟังเพลงไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยมีไหมฮะ
เรียกพวกเราได้
โอ้โหเยอะแยะมากมายครับ
ครับแต่ถ้าท่านไหนที่ไม่อยากถ่ายรูปพวกเราดับไฟตรงโต๊ะได้นะครับผมแล้วก็พวกเราจะก็ลงไปหา แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
เหรอ ต้องทำกันถึงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว music มา
ครับ
พี่ขอข้อนี้ก่อน
ไปโต๊ะเดียวกันไม่ได้เหรอ
ได้ แต่ฝั่งนี้ก็น้อยใจ
เอาเหรอ
แบ่งกัน
ฝั่งนี้ด้วยครับผม
อ่ะ สวัสดีครับผม
เป็นคนไม่ค่อยชอบถ่ายรูปครับผม
ถ่ายรูปได้นะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมา
ถ่ายรูปได้
ทำให้เธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำให้เธอต้องหวานทุกครั้งที่เอ่ยวาจา ทำให้เธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า ไปแล้ว เมื่อเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
มา
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ ไม่อยากจะเพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง
ครับ
โปรดเธอมาขอวอนหยุดตาบ้างได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no
ครับ ท่านไหนอยากถ่ายรูปพวกเรานะครับผมเชิญได้เลยนะฮะ
คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องจี ยหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้นางฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้าเปิด ออกมา เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย
ขอบคุณมากครับ
Oh no เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าไม่ชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่คิดงงให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลงรักเธอ ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่ นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย Oh no
ขอบคุณมากครับผม
เอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงๆใจมันตะโกนว่าไม่ชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงตกหลงรักเธอจนหมดใจ
ใครอยากให้พวกเราไปถ่ายรูป โบกมือได้นะครับผมเดี๋ยวเดินไปหานะฮะขอบคุณมาก
ครับผม ครับ
ๆนะครับผมแม่
แม่
จบไปแล้ว
จบไปแล้วได้ครึ่งทางพี่ตอนนี้ จากเพลงแพ้ทางตอนนี้มาครึ่งทางแล้วพี่
ใช่ครับ
เป็นการร้องเพลงที่มีความ
ขอบคุณมากครับ
ยิ้มตลอด
ใช่
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธออย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ร้องเพลงไปถ่ายรูปไปก็เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งรูปแบบที่
ครับ
ดีใจที่ทุกคนแบบว่า มีความสุขกันนะครับผมแล้วก็รอจะถ่ายรูปกับพวกเรานะครับผม
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้ยังได้ไม่ถึงแบบครึ่งทางเลยครับ
ยังพี่เอางี้ไหมล่ะเอางี้ไหม
เอาไงดีตั้ม
อ่า เอาตรงนี้ก็ได้เลยครับผมถ่ายตรงนี้เลยเนาะ
ขอบคุณมากครับ นะฮะ
อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมให้อีกคนนึงออกมาร้องดีกว่าพี่
ได้ครับ ได้ครับ
พี่อยู่ที่เดิม พี่คุยกับผมปะเนี่ย
พี่ยังไม่ไปไหนป่ะ
พี่อยู่ตรงนี้ก่อน
โอเค
พี่ขาเจ็บไงไม่อยากให้เดินเยอะอันนี้
ขอบคุณมากตั้มที่เป็นห่วงพี่
ครับผมเดี๋ยวผมให้พี่สาวผมออกมาดีกว่า